สวัสดีครับโปเต้นะครับวันนี้จะมาแนะนำทุกๆท่านตามที่ได้สัญญากันไว้นะครับจะเป็นเรื่องของวิธีการซ้อมในการตี driver หลายๆคนมีปัญหานะครับว่าตี driver แล้วเนี่ยมันตีแล้วไม่ไกลตีแล้วไม่โดนมันจะมีรูปแบบการซ้อมยังไงดูคลิปโปเต้ก็แล้ว พยายามทำตามก็แล้วนะฮะวันนี้ เลยถือโอกาสว่าจะมาแนะนำเทคนิคในการซ้อมก็แล้วกัน วันนี้เรื่องแรกก่อนจะเป็นเรื่องของ การตีแล้วควบคุม speed โดยปกตินะครับผมสอนลูกศิษย์ผมทุกๆคนบอกว่า เวลาตีกอล์ฟเนี่ยขอให้มีอย่างน้อยสัก2 speed นะครับแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยตอนที่เรียนกอล์ฟมาเนี่ยเขาบอกว่าอย่างน้อยคุณควรจะมี 3-4 speed วิธีการที่จะต้องควบคุม speed ทำอย่างไร คำตอบก็คือ ตีท่าทางหรือเทคนิคเหมือนเดิม เพียงแต่ว่า ความเร็วในการทำ แตกต่างกัน อย่างเช่น speed ที่ 1 หรือว่าเกียร์ที่ 1 ของผมเนี่ยอยู่สักประมาณสัก 50% คือทำเต็มวงนะครับแต่ว่าทำด้วย speed 50% 70% 90% แล้วก็ 110% แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า speed ไหนเป็น speed ที่ ตัวเราเองนั้นควบคุมได้ดีที่สุดนะครับนี่คือวิธีการซ้อมเดี๋ยวดูวิธีการก่อนนะครับว่าเป็นยังไงเริ่มจาก speed 50% ก่อนโอเค การทำอย่างที่บอกไปแล้วนะครับก็คือทำทุกอย่างเหมือนเดิมวงสวิงเหมือนเดิมนะครับ set up นะครับ ทำตามที่ผมแนะนำ ไปเมื่อ Golf Tip ครั้งก่อนๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า speed 50ทำยังไงโอเคตีเต็มวงแล้วครับ speed 50% ตีไปเลยครับ สิ่งที่เราต้องการจากการทำ 50% คือ พยายามควบคุมการทำงานของร่างกายให้ถูกต้อง เริ่มแรก เริ่มจากการตีให้โดนกลางหน้าไม้ก่อนนะครับจะได้ระยะเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันเอา 50% นะครับเน้นโดนกลางหน้าไม้ set up ปั๊บ 50% โอเค ลูกผม carry ประมาณสัก140นะครับ ต่อไป speed 70% โอเค ลองดูครับ เร็วกว่าตะกี้นิดนึงนะครับทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมแต่เร็วขึ้น โอเค ผม carry ประมาณสัก160 165นะครับ speed 90นะครับ โอเค ผม carry ประมาณสัก220นะครับ speed สุดท้ายคือ speed 110คือ หมุนเลยครับหมุนตีด้วยความมั่นใจเทคนิคเหมือนเดิมแต่ทำเร็วขึ้น110นะครับ โอเค ผมมี carry สัก230นี่คือวิธีการทำนะครับ แต่ละคนในการทำ speed ในการที่ตีออกไปแล้วบอลจะ carry เท่าไหร่นั้นอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะไม่เท่ากันแต่อย่างที่ผมเรียนก็คือนี่คือวิธีการซ้อมนะครับลองเริ่มซ้อมจากช้าไปหาเร็ว แล้วคุณจะรู้ว่า speed ไหนเป็น speed ที่ดีที่สุด สำหรับตัวผมเอง speed ที่ดีที่สุดคือ70กับ90นะครับคือ 70% ผมตีตอนไหนแฟร์เวย์แคบๆ 90% เนี่ยผมตีแล้ว make sure ว่าผมอยู่ นะครับ แต่ว่าเป็น110ปุ๊บเนี่ยโอกาสที่มันจะผิดพลาดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือเอาไม่อยู่ มีสูง ลองเอาเทคนิคง่ายๆแบบนี้ไปลองซ้อมดู มีคนถามว่าแล้วจะเร่งตรงไหน การหมุนสะโพกครับ หมุนสะโพกเร็วหรือหมุนสะโพกช้านั่นคือตัวที่ทำให้เราควบคุม speed ในการตี แล้วลองไปฝึกดูครับผมเชื่อว่าการตีกอล์ฟของคุณจะดีขึ้น สวัสดีครับ